เอาละค่ะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะแล้วช่วงที่แล้วเราได้ทิ้งเบอร์เอาไว้มีสายมารอแล้วค่ะคุณผู้ชมอยากจะคุยกับพี่ลีมากๆเลยทีเดียวอ่ะมาพูดคุยกันเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เป็นผู้ชายนะคะ
สวัสดีครับ
แนะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักนิดนึงดีกว่าค่ะชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อ จากเชียงใหม่ครับจากเชียงใหม่
ค่ะจากเชียงใหม่นะคะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อศิระครับ
ค่ะคุณศิลามีอะไรถามพี่ลีถามได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือผมอยากทราบ ตัวที่ทางคุณเขาถามว่ามันมีสินค้าตัวเดียวเหรอครับตัวยงเหิงตัวเดียวเหรอหรือว่ามี
อ๋อ
ตัวอะไรบ้างก็ยังไม่ทราบของ
มี
แต่ได้ยิน จอยคอยมาบ้างแต่ว่าเห็นมีสินค้าหลากหลายก็เลยอยากจะดู
อ
อ๋อ
แผนตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อ
ืม
ค่ะ
สนใจจะเป็นตัวแทนบ้าง
อ๋อบริษัทของเรามีสินค้าหมื่นกว่ารายการนะคะพี่แต่ว่าคือหลักๆคือมียาน้ำสมุนไพรยงเหิงแล้วก็มีปุ๋ยอะค่ะ เครื่องเกษตรอะค่ะพี่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดและคือสินค้าอีกมากมายหลายอย่างประกันรถ เกี่ยวกับพวกของใช้เครื่องสำอาง หลากหลายอะของใช้อุปโภคบริโภคอะค่ะพี่
อืมใช่ค่ะก็คือมีตัวนี้เป็นตัวหลักค่ะแต่ว่ามีพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านในเรือนหรือว่าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเป็นหมื่นรายการเลยทีเดียวไม่ได้มีแค่ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะยงเหิง ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมีคำถามอะไรต่อเอ่ย
ค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือก็สนใจธุรกิจขายตรงอะนะ MLM นะแต่ว่าคือ
ค่ะ
จากหลายๆบริษัทเนี่ยก็สินค้าบางตัวเนี่ยมันไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ในของ JCC เนี่ยดูแล้วความเป็นไปได้ในธุรกิจมันน่าจะมีเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่สามารถจะ ดำเนินธุรกิจไปได้โดยที่ว่า <coughs> สร้างรายได้ให้กับบริษัทแล้วก็ มียอดขาย มากเพราะว่าในลักษณะของ มีสินค้าหลากหลายนะฮะก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้ามันจะมีผลตอบแทนยังไงการ
ค่ะ
อ๋อ
แบ่งจ่ายยังไงแล้วก็สินค้า แต่ละตัวเนี่ยเราจะหาข้อมูลได้จากตรงไหนบ้างเผื่อจะสนใจมา ร่วมธุรกิจนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่าพี่อยู่จังหวัดไหนคะ
ค่ะ
เราอยู่เชียงใหม่ไงฮะ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่พี่เข้าศูนย์ที่เชียงใหม่ได้ค่ะพี่ ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับไม่ทราบเลยยังไม่รู้เลย
อืม
อยู่ในเมืองค่ะพี่
อยู่ในศูนย์ที่เชียงใหม่นะคะ
อยู่ที่ศูนย์เชียงใหม่ในเมืองเดี๋ยวถ้ายังไงพี่ก็จดเบอร์คุณลีไว้ก็ได้นะคะ0819560655ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่ติดต่อคุณลีได้แล้วก็
นี่มีเบอร์ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก็จะไปเรื่องเข้าไปดูที่ศูนย์ใกล้บ้านคุณพี่ก็ได้ค่ะ
ใช่ก็คือสามาร
ค่ะ
อ๋อ
ถโทร
เอาเบอร์คุณไปเลยใช่ไหม
ค่ะเบอร์คุณลี0819560655ค่ะ
ใช่ ค่ะมีขึ้นอยู่ทางหน้าจอนะ
แค่นี้ครับ
ค่ะ
คะคุณศิระ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ใช่ก็
ก็ยินดีให้คำช่วยเหลือคำแนะนำนะคะคุณลีอยู่ที่นี่7 ปีแล้วค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะก็ได้จากบริษัทนี้ก็10 ล้านแล้วค่ะพี่
<chuckles>
ค่ะ
ได้ครับแต่ทำไมคุณลีทำนานจังอะทำตั้ง7 ปี
7 ปีก็คือบอกตรงๆว่าตอนนั้นยังทำงานควบคู่กับอาชีพหลักอยู่อะค่ะ
อืม ทำงานอาชีพหลักด้วยแล้วก็แอบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าแอบอดีตสามีมาทำแต่ตอนนี้ก็ได้เลิกรากันไปแล้วแล้วก็คือทำที่
ค่ะ
Joy and Coin ที่เดียวเลยค่ะคุณศิระ
อืม
ค่ะ
นึกว่าเออโอเคได้ได้ได้
ค่ะ
จนมาถึงปีที่7เลยอยากถามอะไรอีกไหมคะถาม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ได้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะได้ให้ท่านอื่นบ้าง
ได้อย่าลืมโทรมานะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณสายนี้มากๆเลยนะคะ เบอร์ขึ้นถูกหรือเปล่าคะเมื่อกี้ บอกอีกทีนึงไหม
0819560655
081อะไรต่อพี่ดีคะ
จ้ะน้องต้นจดแล้ว
<chuckles>
แต่ไม่
มาแล้ว
9
0819561655
0655
แป๊บนึงค่ะท่านผู้ชมมีเกิดเทคนิคพี่ต้นเนี่ยนะ 0819560655 ค่ะคุณผู้ชมย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะเบอร์พี่ลีนะคะ
ใช่
0819560655 ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรที่อยากรู้นะคะก็สามารถโทรมาสอบถามพี่ลีได้นะคะเพราะคนนี้เนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วกว่า7ปีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีรายได้เป็นหลักล้านแล้วนะคะยังโทรเข้ามาได้อีกใช่ไหมคะยังโทรเข้ามาได้อีกเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากที่จะมาพูดคุยนะคะถามอะไรต่างๆว่าทำไมพี่ลีถึงประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะขึ้นเบอร์ให้ท่านผู้ชมเลยค่ะเราจะเปิดรับอีกสายหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบข้อมูลต่างๆที่นอกเหนือจากที่เราพูดกันไประหว่างที่รอสายนะคะเราก็มาพูดถึงพวกปัญหาดีกว่าพี่ลีพวกปัญหาที่มักจะเจอกับลูกทีมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อก็มีปัญหามีทุกที่อะค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนใหม่เข้ามา ไฟแรงพอไปชวนคนแล้วบางครั้งตัวเองข้อมูลไม่เก่ง
อืม อืม
ก็ตกม้าตาย
อา
นะคะแต่ก็จะมีปัญหาก็คือชวนคนไม่ได้
ค่ะ
พอชวนคนไม่ได้ก็จะเข้ามาปรึกษาเราปรึกษาเราเราก็บอกว่าตัวเราต้องเอาตัวเรามาเรียนรู้ให้เก่งๆนะคะพอเราเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเราไปเจอปัญหาไปออกรบข้างนอกเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาลูกค้าได้นะคะ
ค่ะ
ว่าแผนการตลาดเราจ่ายยังไงผลตอบแทนยังไงมีรายได้รายวันรายเดือนยังไงก็จะมีปัญหาเยอะบางครั้งคนน่ะมาเรียนสักครั้งสองครั้งไฟแรง
ค่ะ
ก็ไปเรียนแล้วบางครั้งก็ตกม้าตาย
อืม
ก็จะมีปัญหาชวนคนไม่ได้บ้าง ประมาณเนี้ย
ก็คือประมาทว่างั้นเถอะไม่ยอ่มแบบว่าเชื่อพี่ลีเนาะถ้าทำตามที่เราจากคนที่มีประสบการณ์แล้วเนาะถ้าบอกต่อไปก็คือก็แค่ทำตามแล้วก็อาจจะไป
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
adapt ใช้เป็นตัวของตัวเองบ้างได้ก็ได้นะคะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ แต่บางคนก็น่ารัก
อืม
คือก็เหมือนกับว่าแม่ปูเดินยังไงก็อยากเดินตามแต่เขาก็ประสบความสำเร็จได้ระดับหนึ่ง
เดินตาม อืม
ทีมงานก็ใกล้ขึ้นตำแหน่งก็หลายท่านเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าต้องใช้ <tsk> อาศัยแบบพวกความเชื่อความศรัทธาแล้วก็อาศัยประสบการณ์ด้วยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เป็นไรเนาะบางคน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กลัวไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าจะทำขายตรงคิดว่าขายตรงเนี่ยแบบว่าทำยากไม่ได้เงินจริงกว่าจะได้ต้องรักษายอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ ใช่ ค่ะ แต่บริษัทเราดีสุดยอดมันไม่ต้องรักษายอดเพราะอย่างคุณลีเองบอกตรงๆที่บริษัท
พี่ลีบอกดีกว่า อืม
Joy and Coin คือครั้งแรกที่คุณลีเข้ามาทำเครือข่ายนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จของบริษัท Joy and Coin นะคะบอกตรงๆในชีวิตไม่เคยทำขายตรงเคยทำแต่อาชีพส่วนตัวมีแต่ลูกค้าเข้ามาหาเรานะคะแต่ตรงนี้คือเราต้องไปหาลูกค้าก็จริงแต่มันตอบโจทย์ได้ว่าเรามีรายได้ต่อเนื่องแล้วมันเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทเราเมื่อยามเราหมดลมหายใจเงินที่เรารับวัน4,000
อืม ค่ะ อืม
5,000ทายาทเราก็ยังมีเงินใช้อย่างสุขสบายนะคะ
ยังรับได้ ใช่เหมือนกับว่าเราสามารถโอนอย่างนั้นน่ะโอนชื่อไปให้กับลูกหลานเราได้สมมุติว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วหรือเราแบบไม่อยากทำแล้วป่วยอะไรก็ว่าตามแต่เถอะแต่ว่าเราสามารถให้มรดกเราทำได้เป็นมรดกไป
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ที่คุณลีตัดสินใจมาทำวันนี้คือเรามองเห็นว่ามันโอนสิทธิ์หรือเป็นมรดกให้กับทายาทเราได้ถึงเราขี้เกียจหายใจ
อืม อืม
แต่รายได้ยังตกทอดถึงให้ลูกหลานเรายามที่เราหมดลมหายใจเราก็ยังแบบไปแบบมีความสุข
อืม อ
ที่เรามีมรดกให้กับลูกเราค่ะ
ืม อืมแล้วตอนนี้มีคนโทรมาแล้วใช่ไหมคะรับสายกันเลยดีกว่าพี่ลีเตรียมตอบคำถามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแยมครับ
คุณแยมนะคะ
ครับ
ค่ะมาจากจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ
มาจากจังหวัดนนทบุรีครับ
อาอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะมีอะไรปรึกษานะคะ
ครับก็คืออยากจะปรึกษาครับว่าอย่างผมเนี่ย ยังเป็นคนที่ไม่เคยเริ่มต้นในด้านการทำธุรกิจด้านพวกนี้เลยครับควรจะทำอย่างไรนะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ที่พอจะแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อเคยไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คือเหมือนว่าที่บ้านเนี่ยจะไม่อยากให้ทำอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อก็คือปัญหาเหมือนกับคุณลีอะค่ะ แต่ว่าก็คุณพี่ก็ต้องเข้ามาที่บริษัท Joy and Coin มาพบคุณลีนะคะแล้วจะให้คำแนะนำเรื่องการทำธุรกิจนะคะหรือเรื่องรายได้หรือเรื่องสุขภาพนะคะก็เข้ามาที่บริษัทสำนักงานใหญ่คุณลีอยู่ที่สำนักงานใหญ่ประจำอะค่ะคุณพี่
อ๋อครับสำนักงานใหญ่นี่อยู่ตรงไหนของจังหวัดนนทบุรีอะครับ
จ้ะ อ๋ออยู่ตรงเชิงสะพานพระนั่งเกล้าอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาง่ายๆนะคะ
ค่ะแต่ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาคุณลีได้นะคะเบอร์ 0819560655 ค่ะ
เออขออีกครั้งครับกำลังจะจดอยู่อะครับ
ค่ะ 0819560655 ค่ะ
ครับ อ๋อครับแล้วคืออยากจะถามอีกอย่างหนึ่งครับคือสมมุติว่า
ค่ะ
คืออย่างผมเนี่ยมีเป็นคล้ายๆว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่อย่างเงี้ยครับคือเราอยากจะแนะนำให้เขามาลองใช้ผลิตภัณฑ์คือหยงเหิงนะครับ
ค่ะ
คือเราจะทำมีวิธียังไงบ้างครับเพื่อจะแนะนำเขาอะครับ
อ๋อ ก็ถามว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการสุขภาพหรือรายได้เราต้องถามลูกค้าว่าเขาต้องการรายได้หรือสุขภาพแต่ถ้าเขาต้องการสุขภาพเราก็บอกมียาสมุนไพรสุดยอดยาสมุนไพรจีนก็ทดลองมาดื่มดูก็ได้ที่บริษัทนะคะหรือมาฟัง
อืม ครับ ครับ
อาจารย์พูดเรื่องสรรพคุณยาก็ได้ค่ะมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
คือ อย่างสมมติเนี่ยผมไปเนี่ยผมจะต้องทำยังไงบ้างครับในการที่จะมาทำในธุรกิจตัวนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเข้ามาศึกษาเรื่องระบบแผนการตลาดของเราก่อนนะคะค่ะมาฟังก่อนว่าแล้วเขาบริษัทน่ะตอบจ่ายให้ยังไง นะคะแต่ที่บริษัทของเราเนี่ยจ่ายเป็นวันค่ะวันละ1,000ถึง15,000ทุกวันนะคะแต่เข้ามาศึกษามาดูแผนการตลาดของเราก่อนก็ได้ถ้าเรา
อ๋อครับ ครับ
อืม
ชอบเราก็ทำนะคะเพราะบริษัทของเราไม่ได้บังคับหรือต้องรักษายอดนะคะเพราะคุณลีทำมา7ปีไม่เคยรักษายอดแม้แต่บาทเดียวค่ะ
อ๋อแล้วก็คือรับรายได้เป็นวันเลยถ้าคุณแยมสามารถทำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอย่างงี้ก็คือถ้า
ค่ะ
ครับ
ขยันถ้าอดทนนะคะก็สามารถทำได้เหมือนคุณลีเลย
ใช่
แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาอาจจะมาพบปะพูดคุยกันในบริษัทก่อนก็ได้ว่าเขามีสิ่งแวดล้อมยังไงมีแผนธุรกิจการตลาดยากง่ายยังไงก็สามารถมาคุยกันได้นะคุณแยม
ได้ค่ะ จ้ะ ได้ ค่ะ
ครับ
จ้ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแยมมากๆเลยนะอย่าลืมโทรมาหาพี่ลีนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย
จ้ะ
ได้ครับได้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
อืม สุดท้ายแล้วโอ้โฮเวลาหมดลงเร็วมากเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่ลีเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่กล้าที่จะมาทำหรืออยากจะมาทำค่ะ
จ้ะ อ๋อก็อยากจะพูดบอกอยากบอกผู้ชมทางบ้านนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทของคนไทยนะคะจ่ายรายวันวันละ1,000ถึง15,000นะคะก็ลองเข้ามาศึกษาระบบของบริษัท JC ดูว่ามันได้จริงไหมและตอบโจทย์ของเราได้จริงไหมว่าของเราเนี่ยได้วันละ1,000ถึง15,000เพราะคุณลีทำมาที่นี่7ปีตอบโจทย์ปัญหาได้คือก็ได้มาประมาณ10ล้านถามว่า
อืม
ได้อิสระเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องรายได้นะคะไม่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวต่างประเทศบริษัทก็ให้เราไปฟรีทุกที่นะคะแต่ว่า ขึ้นอยู่ที่ตัวท่านน่ะค่ะว่าทั่วท่านอยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะเข้ามาที่บริษัท JC เนี่ยก็คือช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวท่านน่ะค่ะ ค่ะก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าถ้ามาเปิดใจนะคะทำธุรกิจกับ
ค่ะ
Joy and Coin รับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะและอย่าลืมนะคะโทรมาหาพี่ลีได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะแต่สามารถพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในทุกๆวันอังคารและวันศุกร์นะคะแล้วก็ในช่อง JCTV แห่งนี้เนี่ยแหละกล่อง
ใช่
PSI นะคะคุณผู้ชมช่อง112 แล้วก็ GMMZ นะคะ 231 นะคะ กดมาก็เจอพวกเราปั๊บเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลีมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะสำหรับเจาะลึกความสำเร็จวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ